สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิเอาข้าวทิพย์มาให้เบิ่งเนาะค่ะ กวนเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วตั้งแต่มื้อที่เฮากวนนะคะ จักมื้อละ สองมื้อ ตั้งแต่วันเขาออกพรรษา ตั้งแต่มื้อออกพรรษาค่ะนี่ เวลาเฮาไปทำบุญใส่บาตรเนาะค่ะ เพิ่นก็สิให้มา นี่ค่ะ ถุง เพิ่นก็สิแบ่งใส่ถุงน้อยๆ เนาะค่ะ เอาไว้แจกจ่ายคนที่ไปทำบุญอยู่วัดเนาะค่ะ สิกินให้เบิ่ง สิมากินข้าวทิพย์ให้เบิ่ง แกะก่อน ไอ้ที่มันเป็นใส่เกาะ นี่ เหลืองๆ จั่งซี้ มันมะพร้าวเด้อค่ะ มันเป็นมันมะพร้าว มันแข็งโต เอาใส่ตู้เย็นไว้ แกะก่อน เพิ่นเอิ้นข้าวทิพย์จ้ะ ทางสกลบ่ รู้สึกว่าน่าสิบ่มีนะคะเนาะ มีบ่ฮึทางบ้านเฮาทางสกลมีบ่ ถ้าเป็นนิดหน่อยจำได้ว่าบ่มีนะ <laughs> นี่เราเพิ่งสิเคยเห็น ตอนมาอยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ ออกมาก่อน เห็นไหม นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ คล้ายๆ กับกะละแมค่ะ รสชาติก็จะหวานมัน ใส่อีหยังแน่วะติ <laughs> หลายอย่างโพดค่ะ ก็สิมีฟักทอง ถั่ว งา มัน แป้ง นม น้ำตาล กะทิ เผือก โอ้ หลายอย่าง ใส่หลายอย่างอยู่จ้ะ ถ้าผู้ใดเป็นเบาหวาน อย่ากินหลายเด้อจ้ะ เพราะว่ามันหวานมาก ข้าวทิพย์ที่กวนเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เหมือนกะละแม เหนียวนุ่ม ถ้ากินเมื่อนี้น้ำตาลขึ้น <laughs> มื้ออื่นเข้าโรงพยาบาล <laughs> จะกินบ่ได้หลายนะคะ นี่แหละค่ะเพิ่นเอิ้นข้าวทิพย์ เพิ่นสิทำพิธีกวนก่อนเลยค่ะ ก็จะพระสวดก่อน แล้วก็สิให้เด็กน้อย สาวบริสุทธิ์กวนก่อน ตอนทำพิธีแหมค่ะ พิธีกวนข้าวทิพย์ พอสาวบริสุทธิ์กวน แล้วก็ให้ผู้เฒ่ามากวน ให้ชาวบ้านมากวน กวนก็ใช้เวลาหลายเติบจ้ะ 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ได้ <laughs> เหนียวนุ่ม คล้ายๆ กับกะละแมจ้ะ เหมือนกับกะละแม แต่จะอร่อยคนละอย่างจ้ะ เห็นไหม จะทำทุกปีนะคะ วันออกพรรษา กินหลายบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง หวานแฮง คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ หลายคนเพิ่นก็จะฮู้ว่าข้าวทิพย์เป็นจั่งใด เป็นแบบนี้แหละเด้อค่ะเด้อ เหมือนกะละแม เหมือนกับทุเรียนกวน เหมือนกัน แต่มันจะหวานมาก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ